เพลงขึ้นเลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเชียร์ลีดเดอร์ของทุกโรงเรียนครับ สวยสดงดงามจริงๆนะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ นี่คือการแสดงออกของ นักเรียนโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดน่านลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องชาวน่านนะครับได้แสดงออกได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดนะครับของทุกโรงเรียนนะครับได้แสดงออกถึงการ แสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์นะครับได้แสดงออกให้ ท่านผู้มีเกียรติและก็ ท่านผู้ชมทั้งหมดได้รับชมกันนะครับ อันนี้คือเยาวชนคนเมืองน่านนะครับอนาคต ครับ ครับเนื่องจากว่าประทับใจเป็นอย่างมากพรุ่งนี้ให้ทุกโรงเรียนเตรียมตัวแสดงอย่างนี้นะครับในช่วงพิธีปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ